ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาชมนะครับ ไก่รุ่นหน้าบ้านนะครับ ครับก่อนอื่นนะครับ ต้องขอฝากช่องกันนะครับ ศักดาชัยชนะฟาร์มขอนแก่นนะครับ ครับวันนี้นะครับจะพามาชม ลูกเจ้าเยียขาวนะครับ ไก่รุ่นหน้าบ้านนะครับ เจ้าเยียขาวเป็นสายพันธุ์พันธุกรรมตัวไหนนะครับ เจ้าเยียขาวนะครับ เป็น ลูกชายแท้ๆนะครับ ของมหานครนะครับ ใครที่ชื่นชอบ สายพันธุ์พันธุกรรมมหานครก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ตอนนี้ สายมหานครก็กำลังเป็นที่นิยมนะครับ ครับ เดี๋ยวไม่ไม่น่าเกินอาทิตย์หน้านะครับ เดี๋ยวผมจะมาเปิดแม่พันธุ์ตัวใหม่นะครับ แต่ตอนนี้นำเข้ามาแล้วนะครับ ตอนนี้นำเข้ามาใส่กับเจ้าเยียขาวแล้วนะครับ แม่พันธุ์ตัวใหม่ของผมนะครับ จะเป็นนะครับ ลูกสาวทองคำแท้บวกเทาประทัดแตกนะครับ ของน้องพลอยฟาร์มนะครับ จะเป็นลูกสาวทองคำแท้บวกเทาประทัดแตกนะครับ แม่นี้จ่ายลูกมีผลงานชัดเจนนะครับ แม่นี้จ่ายลูกออก มีมีเหลี่ยมนะครับ วิ่งไม่เยอะนะครับ มีเหลี่ยมออกหาช่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ นำเข้า ตอนนี้นำเข้ากับเจ้าเยียขาวแล้วนะครับ กับ ผมว่านะครับจะนำเข้านะครับ อีกอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นตัวผู้นะครับ เป็นลูกไก่อายุประมาณไม่เกินสองเดือนนะครับ จะเป็น พ่อเขาก็คือแสงกล บวก เยียดำ มูสือดำนะครับ จะเป็นไก่ออกสีคล้ายๆพ่อนะครับ ออกขาวๆเยียๆนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลูกแสงกลนะครับ ลูกชายแสงกลบวกทองคำ เฮ้ยทองดำมูสือดำนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เจ้าทองดำนี่เป็นไก่ที่ เสี่ยเบิร์ดนำเข้ามาใช่ไหมครับ ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เจ้าทองดำนะครับ เป็นไก่ที่เสี่ยเบิร์ดนำเข้ามานะครับ ตัวนี้ ทองดำที่ผมติดตามนะครับ เป็นไก่เป็นไก่จ่ายลูก เบอร์แข้งดีปากไวนะครับ แล้วก็ ออกล่อนะครับ ผมว่าจะนำผมว่าจะนำเข้ามา ใส่กับ ลูกเจ้าเยียขาวนะครับ ลูกแสงกลครับตัวนี้ ยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ติดตามด้วยนะครับ ไก่ ทุกตัวนะครับต้อง ห้าม หยุดนิ่งนะครับ ในการพัฒนานะครับ เราต้อง เติมสายพันธุ์เรื่อยๆนะครับ ห้ามหยุดนิ่งนะครับ เพราะถ้าตราบใดถ้าเราหยุดปุ๊บ เราคิดว่าไก่ ไก่เราเก่งปุ๊บ ท่านจะ ย่ำอยู่กับที่นะครับ เขาจะแซงหน้าท่านไปหลายก้าวนะครับ ไก่นะครับ ไก่ต้อง เติมสายพันธุ์พันธุกรรมเรื่อยๆนะครับ ไม่มีคำว่าเก่งแล้วนะครับ ต้องให้เก่งไปอีกเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะนำเข้ามานะครับ ตัวนี้นะครับ ลูกชายแสงกลบวก ทองดำ หมูสือดำนะครับ ส่วนแม่ไก่นี่ผม ผมน่าจะพอแล้วนะครับ ตอนนี้ก็จะเก็บ ชั้นลูกไว้แล้วก็เอาไปพัฒนาสายพันธุ์ไปเรื่อยๆนะครับ ผมน่าจะพอแล้วครับ ตัวเมีย เพราะตัวนี้ตัวเมียผมมีเยอะนะตัวนี้เกือบ เกือบยี่สิบแม่นะครับ ตัวนี้ครับตัวเมียนะครับ ก็มีเกือบทุกสายพันธุ์นะครับ ก็มี ทั้งของพี่หนุ่มเชียงใหม่ ของเสียไก่ ของ หนุ่มลงหมี่พวกนี้นะครับ ของเสียเผือก โอ้เยอะนะครับ ที่ไล่มานะครับ เยอะครับ ครับใครที่ชื่นชอบนะครับ สายพันธุ์นะครับ เจ้าเยียขาวนะครับ หรือ พันธุกรรมของหมานครนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ไก่ทุกตัวนี้ผมพร้อมแบ่งปันหมดนะครับ ไม่มีคำว่ากัก ไม่มีคำว่าห่วงนะครับ อยากจะให้ของดีๆนะครับ ทุกตัวนะครับ ไม่มีคำว่าตัวนี้ผมเก็บไว้ตัวนี้ผมกักไว้ไม่มีครับ ผมให้หมดนะครับ ผมไม่มีห่วงนะครับ เหลือตัวไหนผมเก็บตัวนั้นนะครับ ถ้าไม่เหลือผมไม่เก็บนะครับ ผมพร้อมปล่อยหมดนะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ของผมนี่ ซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะครับ จริงใจต่อลูกค้านะครับ ทุกตัวพร้อมแบ่งปันหมดนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามฝาก ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวผมจะมา ถ่ายคลิป ให้ทุกๆท่านได้ชมนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ